คนไข้อยากหน้าเด็ก แต่ว่าไม่กล้าไปฉีดไขมันหน้า กลัวเรื่องว่ามันจะบวม กลัวว่ามันจะดูไม่ธรรมชาติ แล้วก็กลัวเรื่องแผลเป็นแผลคีรอยด์จากการดูดไขมัน
หมอซี Doctor Inspire in Love Indy คุณหมอพ่อลูกสาม
ใครไปฉีดไขมันแล้วมีปัญหาช่วยคอมเมนต์มาบอกใน TikTok หมอหน่อยนะครับนะวันนี้ขับรถมาจากจังหวัดไหนครับ
อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบค่ะ
ตอนนั้นหน้ามีปัญหาอะไรที่รู้สึกว่าเอ๊ะเราอยากจะไปฉีดไขมันหน้า
หน้าไม่กระชับอะค่ะแล้วคือหน้าแก่กว่าอายุจริงโอ้ทุกอย่างเลยค่ะใต้ตาร่องแก้มขมับค่ะ
เนาะ โอเคที่บอกว่ากลัวเรื่องการฉีดไขมันหน้ากลัวเรื่องอะไร
อย่างแรกเลยกลัวเจ็บอะค่ะว่าต้องดูดไขมันเรา
ถูกต้อง
เป็นคนกลัวเข็มอยู่แล้วแล้วก็ที่สองกลัวการเป็นคีลอยด์เป็นแผลเป็น
กลัวแผลใช่
เราดูแล้วเราศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการฉีดไขมันเขาจะต้อง มาเสียเงินเกี่ยวกับการรักษาแผลเป็นแล้วก็เรื่องของ หน้าบวมหน้าล้นหลังจากที่เราทำเราดูหลายๆเคสหรือหลายๆปัญหานะคะ
เจออะไรบ้าง
คือเวลาหน้าเข้าที่แล้วหน้าไม่เท่ากันแล้วก็เป็นก้อนดูไม่เป็นธรรมชาตินะคะ
หลายคนเข้าใจผิดว่าการฉีดไขมันหน้าเป็นไขมันของเราเองแปลว่าปลอดภัย 100% ไม่ใช่นะครับการฉีดไขมันหน้าสามารถที่จะอุดตันเส้นเลือดได้ไม่ต่างกับการฉีด Filler แล้วโอกาสที่จะอุดตันเส้นเลือดเจอ case report เยอะกว่าการฉีด Filler ด้วยซ้ำนะครับแล้วเจอหมอจากไหนครับ
ใน TikTok แอปค่ะวิธีการรักษาหรือวิธีการดูแลผิวหน้าของคุณหมอตอบโจทย์ของเรา ทุกประเด็นเลย
อย่างแรกเลยนะครับหมออยากให้ซ่อมผิวชั้นบนให้แน่นก่อนครับเทคนิคในการซ่อมผิวชั้นบนที่ดีที่สุดคือ Monopolar RF หัวยิง ArBeaute เนี่ยถึงแม้จะเป็นพลังงาน Monopolar RF ซ่อมผิวชั้นบนนะครับหลักการเดียวกับ Thermage แต่หัวยิงของเกาหลีเขาจะกระจายพลังงานเป็นรังผึ้งทำให้คนไข้หมอไม่เจ็บพอเราซ่อมผิวชั้นบนให้แน่นครับถ้าใครอยากฉีด Filler ให้ฉีดเสริมกระดูกหมอใช้ Belotero ของสวิตพอหมอซ่อมผิวชั้นบนละและหยอด Filler เสริมกระดูกอะไรดีขึ้นทันทีบ้าง
ดีขึ้นทุกจุดโดยเฉพาะขมับใต้ตาแล้วก็ร่องแก้มนี่คือแตกต่างจากเดิมเยอะตาก็จะยกขึ้นนะคะคิ้วยกขึ้นคือแล้วหน้าเราดูสวยขึ้นรูปหน้าเราแบบเห็นชัดนะคะ
คางสวยนะ
คางสวยค่ะทุกจุดที่เรามีปัญหามันรักษาได้แก้ได้อะค่ะ
เนอะ แก้ได้หมดเลยเนอะให้
ค่ะ happy ค่ะผลลัพธ์ทันทีคือเราไปใช้ชีวิตประจำวันได้ไปทำงานได้พบปะผู้คนได้
ออกงานได้เลยเนอะ
ใช่ค่ะแล้วคือสวยทันที
โอเคใครอยากดูรูปคนไข้จริงที่อนุญาตนะครับกด add ไลน์แล้วทักหาแอดมินตอนนี้เลยนะครับว่าขอดูรูปคนไข้จริงแล้วก็วิดีโอไหน มีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ต่อด้วยนะครับ